ลิปนะครับที่เชิญพี่วัฒนาและกลุ่มประสาทงานดานการเดินทัยมาลองนั่งเนี่ยเป็นลายที่เราคาดเดาเอาไว้ตามกระแสว่าจะเป็นลายที่ใช้แข่ง m อ็กในสนามหน้านะครับเพราะฉะนั้นที่ทุกท่านเห็นไม่ว่าจะเป็นอาการการขับหรือว่าลายที่ใช้นะครับจะเป็นลายที่เราใช้ทําการแข่งขันแล้วก็เทคนิคการขับก็จะเป็นเทคนิคลักษณะนี้นะครับก็เดี๋ยวไปชมกันเลยว่าพี่วัฒนาจะชอบไหมมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะปล่อยให้ระบบโฟล์ไปยังไงแบบไหนโอเคครับไปชมกันเลยดีกว่าครับ

นไทยและความลึกลับและสิ่งที่อธิบายไม่ได้เป็นของคู่กันนะครับคนไทยทั่วไทยชอบสิ่งที่เหนือจินตนาการและสิ่งที่หลายๆคนหลายๆอย่างไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างเช่นสิ่งเลึนลับในเรื่องไสยศาสตร์เรื่อง ละเรื่องอะไรต่างนนๆนานาครับข้อมูลต่างๆที่ท่านได้รับฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนะครับสาหรับผมแล้วเนี่ยผมเป็นแฟนคลับตัวยงของกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยขาลกรานะครับหลายๆข้อมูลที่พี่วัฒนาเล่าให้เราฟังเนี่ยเรามีหลักฐานยืนยันไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ท่านได้เห็นหรือว่าภาพที่ท่านได้ได้เห็นไปนะครับทุกๆอย่างล้วนถูกพิสูจน์แล้ว ในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับจากดรเทสเมืนองแมนแล้วก็นักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านผมอยากจะบอกว่าสําหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวเหล่านี้ที่เรานําเสนอเนี่ยนะครับเมื่อเราเริ่มสนใจเราก็จะเริ่มค้นคว้าศึกษาแล้วก็จะเริ่มติดตามเมื่อเริ่มติดตามนะครับคําถามต่างๆที่ท่านมีจะมีคําตอบให้กับท่านเองนะครับผมกวังว่าท่านผู้ชมและเทสิทผมนะครับจะชื่นชอบ บางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วความเล่นลับของสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกหรือที่พี่เขาเรียกว่าผู้ทรงภูงงมิปัญญาที่มาจากาดาวดวประคอดวงืึงก็ฝากไว้ให้เป็นวิจารณญาณของทุกท่านที่ชมนะครับว่าท่านจะรู้สึกยังไงจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปไหมและที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าเปรียบว่านี้คือภาพยนตร์หนึ่งเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ยังดำเนินอยู่ ยังไม่ถึงตอนจบเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือติดตามอย่างใกล้ชิดเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คมีเอานะครับในตอนนี้นะครับผมอยู่กับกลุ่มประสานงานพะการเดินทาขงขากรานะครับรขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมรายการกันในวันนี้นะครับมันมากๆเลยนะครับก็ยังไงค่ำนคนืนีิรารตีนี้ต้องขอาราตรีสวัสดิ์นะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณมากครับท ความมาในแบบเทสอิดทุกวันพรหัส3ถึงสทุ่มสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ขอบพระคุณท,ทุกท่านมากครับสวัสดีครับ